สวัสดีครับ ผมคือเม็ดเม็ดที่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากแพลตฟอร์ม MetFi มาหารายได้จาก MetFi กันเลย สิ่งแรกคือ อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ผู้อ้างอิงของบุคคลที่แนะนำให้คุณรู้จักกับ MetFi ระบบจะบันทึกลิงก์ผู้อ้างอิง MetFi แรกที่คุณคลิก ดังนั้นอย่าลืมทำให้ถูกต้อง ธุรกรรมทั้งหมดกับ MetFi ผ่านกระเป๋า crypto DeFi ดังนั้น คุณต้องตั้งค่านั้น ผมแนะนำให้ใช้ metamask ซึ่งทำงานเป็นส่วนขยายของเบราว์เซอร์หลักๆ และเป็นแอปมือถือใช้งานง่าย จากนั้นเพิ่ม Binance Smart Chain ลงใน metamask คุณสามารถทำได้อย่างง่ายมากผ่าน chainlist.org เพิ่ม BNB และเหรียญ BUSD ลงในกระเป๋าเงินของคุณ Transfer BUSD บางส่วนเข้าไป เชื่อมกระเป๋าเงิน metamask ของคุณกับแอป MetFi ซื้อ MetFi NFT และขอแสดงความยินดี คุณเป็น MetFier อย่างเป็นทางการ MetFi NFT คือช่องทางที่คุณใช้โต้ตอบกับ MetFi MetFi NFT มีสิทธิ์ระดับเริ่มต้นที่เพียง 100 USD NFT ระดับ 1 Shrimp หรือกุ้ง ใช้สิทธิ์รับค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อ NFT ใน 1 matrix 3คูณ10 ส่วนอันดับสูงสุด NFT ระดับ 10 คือ Humpback สร้างรายได้สูงสุด 10 matrix ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับระบบ MetFi Matrix Reward นี่คือเคล็ดลับระดับโปรอัปเกรดเป็น NFT ระดับ 4 Fish หรือปลาโดยเร็วที่สุด และแนะนำปลาอีก 5 ตัวภายใน 30 วันเพื่อรับโบนัส Matching Reward และรางวัล Fast Start Reward ภายในช่วงระยะเวลา 30 วันนั้น คุณไม่ควรพลาดคุณสมบัติรางวัล Matching Rewards เพราะเป็นรายได้ตลอดชีพที่ไร้ขีดจำกัดเป็น 50% ของรางวัล Matrix Reward ของสมาชิกที่คุณแนะนำโดยตรงทั้งหมด Fast Start Bonus เป็นค่าคอมมิชชั่น 10% จากการซื้อ NFT ทั้งหมด โดย MetFier ที่คุณแนะนำโดยตรงภายใน 30 วันแรกที่คุณเป็นสมาชิก ค่าคอมมิชชั่น MetFi ทั้งหมดจะจ่ายโดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ไปยังกระเป๋าเงิน DeFi ส่วนตัวของคุณ แผนรายได้หลักของ MetFi คือระบบรางวัล Matrix Reward ทุกครั้งที่คุณแนะนำใครสักคนมาที่ MetFi พวกเขาจะถูกวางไว้ใน Matrix ที่มีคุณสมบัติทั้งหมด หากคุณเป็น NFT ระดับ 4 ปลา คุณมีสิทธิ์รับโบนัสใน 4 matrix 3คูณ10 ซึ่งหมายถึงกว้าง 3 ลึก 10 ระดับ ลองมาดูตัวอย่างกัน บ๊อบได้ซื้อ NFT ระดับ 4 ปลาที่ 1,500 BUSD เขาแนะนำเจนที่ซื้อปลาด้วยบ๊อบได้รับรางวัลทันที 75 BUSD เจนถูกวางไว้ใต้บ๊อบทางด้านซ้ายใน matrix 1 2 3 และ 4 บ๊อบแนะนำคนต่อไปคือเปโดรที่ซื้อปลาด้วย และบ๊อบได้อีก 75 BUSD เปโดรถูกวางถัดจากเจนใน matrix ทั้ง 4 ตอนนี้เจนแนะนำลาชซื้อปลาด้วยลาชเติมตำแหน่งต่อไปที่มีอยู่ใน matrix บ๊อบและเจนต่างก็ได้รับ 75 BUSD บ๊อบแนะนำคนต่อไปคือคิม เธอซื้อ NFT ระดับ 5 Dolphin ปลาโลมา นั่นหมายความว่าคิมแซงหน้าบ๊อบใน matrix หมายเลข 5 เนื่องจากบ๊อบมีคุณสมบัติที่จะได้รับใน 4 matrix เขาจึงได้รับค่าคอมมิชชั่นเดียวกันคือ 75 BUSD ตอนนี้บ๊อบอัปเกรดอย่างรวดเร็วเป็น NFT ระดับ 7 ออก้า นั่นทำให้บ๊อบอยู่ที่ด้านบนสุดของ matrix 6 และ 7 เขาอยู่ภายใต้คิมใน matrix ที่ 5 เท่านั้น บ๊อบแนะนำปลาอีก 2 ตัวจึงได้สิทธิ์ matching bonus จากนั้นสมาชิกในทีมของเขาแนะนำปลาอีก 3 ตัว ทำให้รางวัล matrix ทั้งหมดของบ๊อบเป็น 675 BUSD ในเดือนแรกของการเป็น Metfier และเขามีรายได้อีกเท่าไหร่ เขาได้รับ 97.5 BUSD เป็น Matching Reward จาก 3 คนที่สมาชิกแนะนำโดยตรง เชิญให้เข้าร่วม MetFi หลังจากที่เขาผ่านการรับรอง นอกจากนี้เขายังได้รับโบนัส Fast Start จากการซื้อ NFT ของสมาชิกที่แนะนำโดยตรงภายในเดือนแรกของเขา ด้วยการแนะนำคนเพียง 5 คนให้เข้าร่วม MetFi ภายใน 30 วัน บ๊อบได้รับรายได้อยู่ที่ 1,682.5 BUSD แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น บ๊อบยังได้ staking Token MFI มูลค่า 1,270 BUSD ซึ่งจะทำให้เขามีรายได้จากอัตราผลตอบแทนร้อยละต่อปี APY 700% บนโทเค็น MFI ที่สำคัญกว่านั้น บ๊อบได้เริ่มต้นโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจูงใจการเติบโตแบบทวีคูณ ด้วยชุมชนที่กำลังเติบโตแบบ dynamic และได้เป็นส่วนหนึ่งของยูนิคอร์น technology ชั้นนำคลื่นลูกต่อไป ลองดูสถานการณ์ที่เป็นไปได้ หากบ๊อบรักษาโมเมนตัมของเขาในการแนะนำ Metfier ใหม่ 5 คนในแต่ละเดือน และสนับสนุนพวกเขาแนะนำ Metfier อีกคนละ 5 คนต่อเดือน ภายใน 6 เดือน ทีมของบ๊อบจะมีจำนวนสมาชิก 19,530 คน หากทั้งทีมประกอบด้วย NFT ระดับ 4 ปลา เท่านั้น บ๊อบจะได้รับรางวัล Matrix Reward เกือบ 1.5 ล้าน BUSD บวกกับรายได้อื่น ๆ ที่มีมูลค่าเกือบเท่าตัว หากทั้งทีมประกอบด้วย NFT ระดับ 6 Shark ฉลาม รายได้ของบ๊อบจะมากกว่า 9 ล้าน BUSD ตอนนี้เรามาพูดถึงกลยุทธ์กัน MetFi ได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ที่หลากหลาย รวมถึงผู้ที่ชื่นชอบ blockchain อินฟลูเอนเซอร์ นักลงทุน และอื่น ๆ แต่กลุ่มที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือ นักสร้างทีม ทุกคนสามารถรับรางวัลใหญ่ด้วย MetFi โดยการบอกต่อและสร้างชุมชนของพวกเขา สิ่งที่คุณต้องมีคือ ความมุ่งมั่นและความทะยานอยากที่จะเรียนรู้ เราจะไม่ให้คำมั่นสัญญาใด ๆ เกี่ยวกับรายได้หรือผลตอบแทน เพราะสิ่งที่คุณได้รับขึ้นอยู่กับคุณและทีมของคุณ Metfier ผู้ช่ำชองของเรา บางคนยินดีที่จะแบ่งปันเคล็ดลับสูตรความสำเร็จของพวกเขา แผนการ 90 วัน กลยุทธ์ความสำเร็จที่ผ่านการทดสอบแล้ว คือแผนการเข้มข้น 90 วัน เดือนแรก อัปเกรดเป็น NFT ระดับ 4 ปลา และแนะนำปลาอย่างน้อย 5 ตัว เดือนที่ 2 อัปเกรด NFT ของคุณและช่วยปลา 5 ตัวของคุณ ให้แนะนำปลาอีกอย่างน้อยคนละ 5 ตัว เดือนที่ 3 อัปเกรด NFT ของคุณอีกครั้ง และช่วยสมาชิกในทีมทั้งหมดของคุณให้ทำซ้ำกระบวนการสร้างทีม กลยุทธ์นี้ช่วยให้ผู้นำระดับสูง เริ่มต้นการเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่อง แผนการกระจายไม่ควรใช้ NFT สูงสุดตั้งแต่เริ่มต้นเสมอไป Metfi แนะนำให้จัดสรรการลงทุนของคุณประมาณ 50% ให้กับการซื้อ NFT และอีกครึ่งหนึ่งเพื่อซื้อและ Stake Token NFI เพิ่มเติมเพื่อรับผลประโยชน์ระยะยาวของผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ประจำปี หรือ APY อัปเกรดพยายามหลีกเลี่ยงการถูกสมาชิกในทีมของคุณข้ามไป เริ่มต้นเป็น NFT ระดับ 4 Fish และอัปเกรด NFT ของคุณอย่างสม่ำเสมอเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้คุณสามารถสร้างรายได้ใน matrix ที่มากขึ้น ทั้งแนวลึกและกว้าง ช่วยสมาชิกในทีมที่อยู่ด้านล่างของคุณ เพื่อบรรลุเป้าหมาย และขยายชุมชนของพวกเขา แต่ยังคงแนะนำ MetFi โดยตรงเช่นกัน โปรดจำไว้ว่าสมาชิกที่มีคุณสมบัติจะได้รับ 50% ใน Matching Reward จากค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดของสมาชิกที่ได้แนะนำโดยตรง วางแผนงานและทำตามแผนของคุณกำหนดเป้าหมาย ตรวจดูรายชื่อผู้ติดต่อจัดสรรเวลาให้ดีทำให้ MetFi เป็นจุดสนใจของคุณ ไม่ใช่แค่งานอดิเรก รู้จักเครื่องมือของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่า MetFi มีเครื่องมือที่น่าทึ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใจและทำงานกับระบบได้ดีขึ้น มีเครื่องคำนวณค่าคอมมิชชั่นที่ให้การคาดการรายได้อัตโนมัติตามเกณฑ์ต่างๆที่คุณป้อน มีเครื่องคำนวณโทเค็น NFI ที่ให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพกลยุทธ์ Stake Token ของคุณ มี matrix จำลองและสื่อการตลาดให้ดาวน์โหลดรับทราบข้อมูลที่ทันสมัย มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ กลยุทธ์ความเป็นผู้นำชั้นยอดสูตร3x50 ผู้นำที่ช่ำชองจะเน้นการรักษาความสม่ำเสมอ การทำตามสูตรที่มั่นคงและสมจริงนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ใหญ่กว่า สูตร3x50 เป็นสิ่งที่ง่ายดาย 1. จัดการประชุม 3 ครั้งต่อวัน หากคุณจริงจังกับการสร้างธุรกิจ คุณสามารถจัดการประชุมได้ 3 ครั้งต่อวัน สิ่งนี้เป็นไปได้แม้สำหรับผู้ที่มีงานประจำ การประชุมออฟไลน์ฟรี เช่น Zoom และ Google Meet ทำให้สิ่งนี้ง่ายขึ้นมาก 2. ลงทะเบียนผู้สร้างปลา 1 รายต่อสัปดาห์ ตั้งเป้าที่จะแนะนำผู้นำที่แท้จริง อย่างน้อย 1 คนให้เข้าร่วม MetFi คุณอาจเชิญคนที่หลากหลายเข้าสู่แพลตฟอร์ม แต่เป้าหมายสูงสุดคือ การค้นหาผู้สร้างที่แท้จริง และเติบโตไปพร้อมกับคุณ 3. สร้างทีม 50 สัปดาห์ต่อปี ทำเช่นนี้เป็นเวลาอย่างน้อย 50 สัปดาห์ในปี การสร้างโมเมนตัมต้องใช้ความมุ่งมั่นและโมเมนตัมเป็นกุญแจสำคัญในการขยายชุมชนของคุณ เมื่อคุณได้ใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ระบบจะเริ่มทำงานให้คุณ และคุณสามารถพักและเพลิดเพลินกับรายได้ของคุณได้สักระยะเลย ความสำเร็จไม่เคยเป็นเส้นตรง จะมีขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีใครสามารถคาดการรายได้ที่แน่นอน หรืออัตราความสำเร็จที่แม่นยำได้ MetFi จะไม่สัญญารายได้ หรือผลตอบแทนของการลงทุน หรือผลตอบแทนจากการลงทุน นี่คือสิ่งที่แน่นอน คือ MetFi เป็น DAO และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ระบบนี้ดำเนินการโดยสัญญาอัจฉริยะของ blockchain และการกระทำและการตัดสินใจทั้งหมด นอกเหนือจากนั้นถูกกำหนดโดยการโหวตตามระบบประชาธิปไตยของชุมชน รางวัล MetFi ทั้งหมดนั้นน่าเชื่อถือและโปร่งใส มันเป็น hard code มันเป็นสัญญาอัจฉริยะที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แม้โดยนักพัฒนา MetFi คุณถือสินทรัพย์ของคุณในกระเป๋า crypto แบบกระจายอำนาจของคุณเอง คุณเป็นเจ้าของข้อมูลโทเค็นทีมของคุณ รางวัลค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดจะจ่ายเป็น BUSD โดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ตรงไปยังกระเป๋าเงิน DeFi ของคุณ คุณได้รับ APY สูงถึง 1,000% จากโทเค็น MFI ที่ stake ของคุณ เปอร์เซ็นต์ APY ขึ้นอยู่กับระดับ NFT ที่คุณถืออยู่ MetFi มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจในระยะยาว เพื่อนำโอกาส Metaverse และ Web3 ที่ยอดเยี่ยมมาสู่ชุมชน MetFier สัญญาอัจฉริยะทั้งหมดของ MetFi ได้รับการตรวจสอบอย่างอิสระโดยบริษัท Security Blockchain อันดับหนึ่งของโลก CertiK มันไม่ใช่เวทมนต์ มันคือคณิตศาสตร์ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับคุณ